เซียนเปื่อย เซียนเหนือเหรอเซียนเหนือ สวัสดีผมนี่คุณผู้ชม Channel นะฮะก็วันนี้จะมาใช้วิถีชีวิตแบบเซียนเซียนนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเซียนเหนือเราอยู่กับเซียนดำนะครับ ซื้อเกลือไปใช่ไหม ซื้อเกลือไปนะฮะแล้วก็ไฟแช็กเพื่อได้ย่างปลา มาดูนะฮะว่าจะเคินหรือเปล่า เคินไปว่าอย่างวะ เคิน เคิน เคินแปลว่า เตรียมการบางอย่างแล้วไม่ได้ทำสิ่งนั้นหรือว่าเตรียมอะไรไปแล้วเราไม่ได้ใช้สิ่งนั้นครับมันก็เลยเขิน คำเมืองวละคำ
A few moments later.
ก็ตอนนี้ครับเราก็มาถึงหมายแล้วนะฮะเดี๋ยวจะมาใส่เหยื่อนะฮะแล้วก็ลองตีดูนะฮะตอนนี้คือน้ำเยอะมาก แล้วก็มีแต่เศษอะไรไม่รู้ครับไหลผ่านมาเต็มเลย เก้าเก้าสาธุ ก็ตอนนี้นะครับผ่านไปประมาณสามสิบนาทีนะฮะก็ ยังนิ่งอยู่ มาลุ้นว่าทั้งวันนี้จะได้สักตัวหนึ่งหรือเปล่านะก็ถือว่าเป็นพักผ่อนชิวๆเลยนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากก็โยนปลาไปแล้วก็นั่ง
เออมาแล้วมาแล้วเอาวะเอาวะนั่นก็มีหันแล้วอย่างน้อยอย่างน้อยก็มีหันแล้วว่ะ
อย่างน้อยมีเสียงแล้ว ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะฮะ ลองดูว่ามันจะมีวะ เหยื่อ เหมือนเดิมเลยฮะ
นั่นปะ
เออเหยื่อไม่เหมือนเดิมเลย ครับ กี่ตัวแล้วป๋า
สอง
สอง สองตัวไฟแช็กกับเผือไฟแช็กกับเกลือที่เตรียมมานะฮะก็ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า
เอาเผาใช่ปะเห็นปะ
ฮะ
เผาคูควันปะ
เผาปลา ผ่านมาแล้วประมาณชั่วโมงกว่าๆนะฮะเราก็ยังเงียบมากเลยฮะก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรมันถึงไม่กินนะฮะก็เดี๋ยวรอดูไปอีกสักพักหนึ่ง
A few inches later.
โอเคฮะก็เปลี่ยนหมายนะครับหมายเมื่อกี้ปลาไม่กินสักตัวเลย ลอยอยู่ ไปทอดไง ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนหมายนะครับไปหมายเดิมที่ไปเมื่อวานนะไปไปกันต่อ ครับใหม่ใหม่เป็นไงบ้าง ฮะ ใหม่ใหม่เป็นไงบ้างครับ
คิดอย่างเดียวอะ
ทูดอยู่ไหนวะ
โชยครับโชยครับโชยครับไหนปากกับฉีก
โชว์โชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ปากกับฉีก อืม
มาเดี๋ยวเราจะดูของเรานะฮะอันนี้คือทุ่นนะครับแต่ลองดูว่าถ้าลงไปแล้วน้องจะกินได้ไหม ดูนะว่ากินไหมนี่เรียบร้อย
โอ้โห
นี่นะครับได้แล้วฮะ
ไซส์เลยไซส์ไซส์เลย
นี่นะฮะได้
ใส่ครั้งเลย
ใส่กระชังหัว หลังจากเมื่อกี้นะครับได้หนึ่งตัว
เอาละได้พอเลยอันเนี้ย
แหดำ คือตัวใหญ่สุดแล้วนะครับในนี้โอเคฮะตอนนี้เราเปลี่ยนแผนนะครับเมื่อตกปลาได้แต่ปลาน้อย ก็ตกทอดแหบเลยดำน้ำ
พอ
ฮะ
กูดำมาแล้ว
ไปงมน้ำตกยังไงก็ได้แค่ตัวน้อยเจอ แต่มันเลิกนะครับน้ำมันลึก นี่แหละรู้เรื่องได้แน่ มา เมื่อ ตกไม่ได้
ฮ่าฮ่า
แห
เจอ
เจอบ้างครับ
ได้อยู่
เซียนดำ
อือหือแห่ตอดแห่ตอดแม่งเลย
ฮะ แหทอดแม่งเลย
เด็ดเปียดได้
นี่เลยครับ
จะให้กูเอาจริง
จบจบ จบจบที่แหครับ
ให้กูให้กูได้เอาจริง
ฮะ เอาจริงเป็นไงครับเอาจริงก็คือไปเอาแหมา เซียนเจมเซียนเจมบ้างครับเซียนเจม
เส้นเหนือ
เซียนเหนือ
งานใส่โบกอะไร
ไปฮะเดี๋ยวเราจะ
มาละมาละมาละ
อีกอีกรอบหนึ่งนะฮะอีกดอกที่สอง
โอ้
เขาบอกแล้วมันเจ็บ ก็เดี๋ยวเครื่องอีกรอบหนึ่งนะฮะรอบที่สองดูว่ามันจะได้อีกหรือเปล่า
โหหนามแบบหนามอย่างว่า
ไป ตอนนี้คือหน้าอย่างดำ
ไล่ก่อนครับไล่ก่อนเลยไล่เด้อ
มา เซียนดำ
เดี๋ยว จะได้แค่เดียวนะ
เอาหัวเอาผมตอดผมลงไปเลยเด้อ
เยอะออกมาลงไปเจอกับบ่า
บ่ต้องเสื้อเลยไม่กาเด้อ
ไม่ต้องซื้ออะไรแก
โอ้ไปไหนกับตรงเสื้อเหรอ
เซียนดำ
พี่เมาใส่นี่อ่ะเราว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงเสื้อแล้ว
นาฬิกามึงอะเนอะ
เออ
ว่านาฬิกา
ว่าลงไปน้ำ
นาฬิกา
มึงเอาไปแน่
หัวเด้อ
ไปไหนกูว่า
กำเพชรแท้ๆนักๆหน่อย
อ่ะมาทำทำมาได้นะเว้ย
ไปเลย
เฮ้ย
รู้มาน่าได้นะ เอาฮาลงไปเลยแน่เลย
เตะกะไม่ไม่เตะ
ฮ่านี่เว้ย
อะไรเว้ย
มีละเซียนเหนือ
เจ็ด
มีซ้าย
ตัวหลงตัวหลง
ตัวมีซ้ายอยู่เพราะว่า
ตัวอยู่
ว่าไปได้เนอะ ยังไงก็ว่านได้อะ ว่าไม่ได้นะฮะเซียนดำ
อือหือ
โอเคฮะ ก็ต่อไปก็จะมาย่างปลากินนะฮะ ตรงนี้เลยโคตรควรไอ้เนี่ยท่าโคตรแบบ ประมาณนี้ เดี๋ยวเซียนเจม เซียนเจมจะไปซื้อ น้ำดื่มทรงพลัง นี่นะฮะ เอาชีวิตรอดนะครับรอดแบบไหนมีแต่แกงอีก โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะเติมพลังให้กับเพื่อนดำนะฮะ อ๋อ
นี่คืออย่างว่าที่ไหน
ไปครับ อยากขาวทักมา ไป อยากขาวทักมา
น้ำแข็ง
ก่อนก็ชิวๆกันก่อนนะฮะฟังยังปลา
เอาเขาชื่อ ชื่อชื่อจ้องเขาชื่อจ้องเขาชื่อจ้องอย่าง
เซียนเหนือไงเอาชื่อรายการพอแล้วอันนี้อันนี้เป็นแค่รายการ
เออแล้วเอายังยังกระเซียนเหรอ
อ๋ออ๋อชื่อรายการ
ทำเป็นทำเป็นเซียน
เซียนเหนือไหม
ยังกระเซียนอ่ะ
ทำทำเป็นเซียน
อืม
เนี่ยปู อันนี้เอาไปทำอะไรดี เอาไปคั่วนะครับปู ปูพระราชทาน
ผัดผงกะหรี่
ก็จะแตกต่างจากที่ขอนแก่นมากๆนะลองดูดูซูมมาเนอะก็จะแตกต่างกับที่ทางขอนแก่นทางอีสาน
ผัดผงกะหรี่
น้ำตัวนั้นตายอ่ะย่างเนี่ยนะ
หน่อยนะฮะ ตัวมันใหญ่
อย่าเอา
ๆโอเคครับผมสำหรับ
เซียนเหนือ
สำหรับเซียนเหนือนะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็จากที่ไปตกปลาไม่ได้ ก็ ทอดแห ครั้งหน้าเราจะมาสูบบ่อ
อี พี หน้าต้องเจอกันครับผม
เจอผมแค่นี้ครับ เจอกันครับผมจากที่ไม่ได้บอกนานๆ
อี พี สอง